กลับมาในช่วงที่ สอง วิถีเกษตรนะคะ เรื่องราวการทำการเกษตรเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านบอกว่ามีความใฝ่ฝันอยากทำเกษตร เชื่อไหมคะว่าการทำเกษตรในยุคนี้ เพียงแค่คุณผู้ชมมีองค์ความรู้ แล้วก็รู้ให้ลึกรู้ให้จริง การทำการเกษตรเป็นเรื่องง่าย และกลายเป็นอาชีพที่สร้างความมั่นคงให้กับคุณผู้ชมเองด้วย ไปติดตามเรื่องราวดี ๆ ที่เรานำมาฝากกันในช่วงของวิถีเกษตรค่ะ
กลุ่มเกษตรอินทรีย์เพชรจินดานอกจากสิให้ความรู้แล้วยังมีผลิตภัณฑ์อีกมากมายของกลุ่มเฮาค่ะ
วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เพชรจินดา ตำบลนาบอน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ประสบความสำเร็จ และยังเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ซึ่งมีการเปิดให้ความรู้ โดยมีการจัดอบรมแบบครบวงจร
อ๋อแม่ทำเกษตรเชิงเดี่ยวลูก แม่ทำเกษตรเชิงเดี่ยวแม่มีพื้นที่ทั้งหมดมันร้อยกว่าไร่ไงแล้วมีพื้นที่สปกอยู่สี่สิบห้าไร่ ค่ะก็เลยว่าทำยังไงก็ได้ให้ให้เราไม่มีหนี้สร้างหนี้เพิ่มเนาะแม่ก็เลยไป หาเขาเรียกว่าอะไรพาแรงบันดาลใจที่ทำยังไงพื้นที่เยอะๆจะได้ไม่มีหนี้ ค่ะกลับมาอยู่บ้านเมื่อก่อนนะอยู่ที่ กมลาไสยอำเภอกมลาไสยแล้วกลับมาอยู่บ้านก็เลยก็เลยมีเจ้าหน้าที่จากสปกจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะวิ่งมาหาแม่เพราะว่าพื้นที่อำเภอคำม่วงเป็นพื้นที่ที่ที่สปกเยอะ อ่าแล้วมีโครงการทฤษฎีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแกก็เลยมาถามหาคนที่จะสามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดเรื่องอ่าพึ่งตนเองเกี่ยวกับอ่าทำภาคการเกษตรในพื้นที่สปกนะคะเจ้าหน้าที่สปกก็เลยมาหาแม่แม่ก็เลยเป็นคนต้นแบบอยู่แล้วก็เลยถ่ายทอดองค์ความรู้ที่สามารถให้ชาวบ้านที่อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินน่ะสามารถช่วยตัวเองได้นะคะก็เลยแลกแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชาวบ้านพอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชาวบ้านมาได้ประมาณเจ้าหน้าที่มาใช้บริการเรื่องทฤษฎีใหม่มันเชื่อมโยงกันมาเนาะมันก็เลยมีโครงการของวนเกษตรเข้ามาเรื่องปลูกป่าด้วยก็เลยรวมกลุ่มกันจากแม่คนเดียวเนี่ยรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มวิสาหกิจแม่ก็เลยเอาปราชญ์ชาวบ้านในชุมชนเรานะคะอ่ามันเป็นเขตปฏิรูปที่ดินอยู่แล้วไงทั้งทั้งอำเภอก็เลยเอาปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้อ่าต้องมาถ่ายทอดเรื่องของศาสตร์พระราชานะคะก็ไปทำกับข้าวอ่าอยู่ที่นี่มันจะเป็นศูนย์ของ ของกระทรวงเกษตรเกือบทั้งหมดเนาะแล้วก็มีที่พักคนที่ถนัดเรื่องปูที่พักอะไรก็ไปทำเรื่องที่พักเราก็เลยคุยกันกับกลุ่มว่าถ้าเราเป็นกลุ่มวิสาหกิจเราจะทำเรื่องอะไร ที่นี่ก็เลยตกลงกันว่าเป็นงานบริการคือให้ความรู้แล้วก็มีที่พักแล้วก็รับเด็กนักเรียนอะไรเข้าค่ายหมดเรื่องของศาสตร์พระราชาเขาเรียกอะไรงานบริการเป็นกลุ่มวิสาหกิจที่ใช้เรื่องงานบริการแล้วก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจที่เอาเขาเรียกว่าวัตถุดิบในชุมชนเรามาทำผลิตภัณฑ์ของใช้ขายในชุมชนหรือขายในศูนย์ของเราที่นี่จะมีการเลี้ยงไส้เดือนดินด้วย นะคะจะมีพวกปุ๋ยไส้เดือนมูลไส้เดือนนะคะแล้วก็มีน้ำเขาเรียกว่าน้ำเยี่ยวน้ำฉี่ไส้เดือนนะคะสอนให้ชาวบ้านเลี้ยงไส้เดือนด้วยกลุ่มวิสาหกิจจะแบ่งเป็นแผนกแผนกให้ความรู้ก็เป็นไปเป็นวิทยากรแผนกทำกับข้าวก็ทำกับข้าวแผนกเวลามีนักท่องเที่ยวเข้าอยู่ที่นี่จะเป็นเรื่องแม่ทำเรื่องวนเกษตร ทำไปทำมามันจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็เลยส่งไปประประกวดคลิปวิดีโอปีแรกได้รางวัล Popular Vote ก็ส่งไปอีกปีที่สองได้รางวัลน่าจะรองชนะชนะเลิศอันดับสองระดับประเทศอยู่ที่นี่จะเน้นเรื่อง เงินเงินในกระเป๋าเราทำยังไงมันไม่ต้องออกแต่เราต้องมีกินเหมือนกับชาวบ้านหลายๆคนก็เราไม่รู้จักใครเขามาหาเราเองไงเราไม่ต้องไปหาแล้วเรามีเพื่อนเยอะมีเครือข่ายมีองค์กรอะไรมาให้มาหาเราเขามาไม่ใช่มาเอาความรู้จักเราทั้งหมดเขาก็มาแลกเปลี่ยนเขามีอย่างนั้นอย่างนี้เป็นเหมือนเหมือนแลกเปลี่ยนเหมือนคุยกันเหมือนมีเพื่อนเหมือนมีมิตรเหมือนมีเครือข่ายเราขาดอะไรเราก็มีเพื่อนไงเออก็เป็นเหมือนเหมือนองค์กรใหญ่ๆเลยนะคะค่ะนี่แหละความภาคภูมิใจเราไม่ต้องอยู่โดดเดี่ยวแล้วแม่ก็เลยว่าอยากจะขอบคุณหน่วยงานเจ้าหน้าที่สปก.หน่วยงานไม่ว่าจะอยู่กรมหรือว่าอยู่จังหวัดนะคะที่ให้โอกาสแม่ได้มีวันนี้ถ้าไม่มีสปก.จากกรมหรือว่าจากจังหวัดของกาฬสินธุ์น่ะแม่คงจะไม่มีวันนี้ไงเพราะว่าเป็นหน่วยงานแรกที่วิ่งเข้ามาหาแม่ ค่ะ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เพชรจินดา เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่มีความโดดเด่นด้านการบริการ ทั้งยังมีการจัดอบรมถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ที่สนใจ เป็นการสร้างความเข้มแข็ง และสร้างรายได้ให้กับชุมชน สามารถช่วยให้ชาวบ้านในชุมชนพึ่งพาตนเองได้ และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ความรู้ต่างๆมากมายนะคะ หลากหลายเรื่องที่ทีมงานนำมานำเสนอ คุณผู้ชมสามารถติดตามกันได้นะคะ ส่วนในช่วงหน้าค่ะ วันนี้จับกระแสเกษตร ประเด็นเด็ดประเด็นที่น่าสนใจแล้วอยากนำมาขยายให้คุณผู้ชมได้ติดตามรออยู่ ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ